นี่จะบักม่วงที่จะเอาไปอังกฤษจะฝากเข้าเจ้า หน่วยใหญ่ๆบักอย่างงาม เขาแกนเบิดแล้ว ดีค่ะแต่พี่แต่น้อง แม่ตู่บิมตื่นแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวสิไปซอยบักม่วงไปฝากหมู่หมู่สิกลับอังกฤษ เดี๋ยวแม่ตู่ก็ สิได้เลื่อนตั๋วเลื่อนแล้วล่ะจ้ะปกติสิกลับวันที่ยี่สิบแปดตอนนี้เลื่อนมาวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด <coughs> ด้วยเหตุและผลกับเรื่องไวรัสระบาด ทาง อี ยู เพิ่นก็สิมีมาตรการที่เข้มงวดขึ้น ถึงขั้นจะปิดสนามบินหรือจังใดเฮาก็บ่ฮู้เพราะฉะนั้น หรือว่าเอ่อ คนที่บ่แม่นคนยุโรปหรือบ่ได้บ่ได้พักอยู่ในนั้นเพิ่นอาจสิสิดักบ่ให้ทันให้เข้านะคือสิหยุดก่อนจนกว่าโรคต่างๆมันสิเบาบางลงเนาะจนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น แต่ว่าแม่ตู่ก็สิต้องไปก่อน ห่วงร้านพร้อม ก็ได้เลื่อนตั๋วมาแล้วจ้ะเลื่อนตั๋วมาวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละบินเก้าโมง เดี๋ยวตอนนี้ไปหาบักม่วงก่อนบักเขียวเสวย เฮ้ย เว้าพื้นเรื่องไวรัสเนาะก็อย่าลืมอันป้องกันตัวเนาะแท้พี่แท้น้อง หาหน้ากากอิหยังมาปิดนะอ่า หน้ากากอนามัยมาปิดให้เรียบร้อย เจลล้างมือก็สิต้องมีติดตลอดแม่ตู้นี่มีติดอยู่ตลอด ล้างบ่อยๆแฮ่งดีเพิ่นว่าเพราะว่ามือจับนั่นจับนี่มาจับหน้าจับตานี่มันก็บ่ มันบ่อนามัยส่ำใดน่ะนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือเพิ่นว่า อันอสมอยู่แถวหมู่บ้านหรือว่าทั่วทั่วๆไปเนาะมาตรการของรัฐบาลบ้านเฮาเพิ่นก็สิบอกอสมมาสังเกตเบิ่งอสมบ้านแม่ตู่บิมนี่ เพิ่นก็สิมาแนะนำหมออนามัยเพิ่นก็สิมาแนะนำมีป้ายมาติดว่าเฮ็ดจังใดปฏิบัติตัวจังใดหรือว่าป้องกันตัวจังใดกินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วก็สิไอสิจามอิหยังก็ ให้ลงจังซี่คันบ่มีผ้าปิดปากให้ลงให้หาเจ้าของจังซี่บ่แม่นไอจามทั่วๆไป เนาะก็ป้องกันตัวเองและป้องกันสังคมพร้อม ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรง ระดับโลกเลยละติไวรัสนี่ เพราะฉะนั้นก็ซอยกันเนาะร่วมมือกันคนละนิดคนละหน่อยซอยเหลือกันมันก็สิเฮ็ดให้สถานการณ์ดีขึ้นเนาะซอยกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราไปเก็บบักม่วงกันจ้ะ เก็บบักม่วงกันจ้ะพี่น้อง ไม่ซอยบ่มีก็สิ ยื้อเอานี่ หีแหก พี่ มาเอาทางไกลๆมันจังสิบ่ ไม่ไม่ต่อย เออเออมดแดงมดแดง ได้แล้วจ้ะ บักม่วง เอาตะหน่วยงามๆ เอาตัวหน่วยงามไปฝากข้าเจ้า เพิ่นสิเอาไปอังกฤษ นี่กำลังกินเลยแก่แล้วนี่ลงไผ่แล้วมันดีขนาดได้นี่เอาไว้จักสองมือเด้อพี่น้องกันคันกินบักม่วงนี่เอาเอามาไว้จักมือสองมือมันสิมัน มันสิแซ่บนะเพราะว่าให้มันลืมต้นก่อนอันนี้มันเข้าแกนแล้วนะมันลงไผ่แล้ว ญี่ปุ่นมันก็หาซื้อยากหาซื้อบ่ยากดอกมันก็บ่แซ่บคือของเฮานะ เนี่ย น้อยงามๆจังสิเอาไปฝากเพิ่นนี่ โอ้ย เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาไปกินข้าวปลาเช้าเช้านี้เอาแค่คลิปเก็บบักม่วงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิกินข้าวปลาแล้วสิเอามาลงให้เบิ่งลาไปก่อนจ้ะ